สมาชิก ฌกส.อสม. ที่ความเป็นสมาชิกยังไม่สมบูรณ์ หรือท่านที่คิดจะสมัครเป็นสมาชิก ฌกส.อสม. ฟังทางนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาบอกข่าวเกี่ยวกับสิ่งที่สมาชิกอสม หรือคนที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกอสม หรือว่าคนที่สมัครเป็นสมาชิกแล้ว ความเป็นสมาชิกยังไม่สมบูรณ์ มีปัญหาอะไรบ้าง เรามาฟังจากปากของท่านนายกสมาคม ฌกส.อสม. เลยนะคะ ท่านนายแพทย์ณัฐวุฒิประเสริฐศิริพงษ์ท่านได้ชี้แจงไว้ในเวทีประชุม วันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2564 ค่ะ อสม.ทุกคนไม่ควรจะพลาดนะคะ มาฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ
ปัญหา ที่เราเกิดขึ้นณวันนี้ เรามีใบสมัครค้างอยู่ 2,000 กว่าใบ เข้าระบบไม่ได้ เหตุผลที่เข้าระบบไม่ได้เพราะ ไม่ได้ปรากฏอยู่ในไทย PSC วิธีที่จะทำให้อสม.ปรากฏอยู่ในไทย PSC คือท่านสจ.รับรองแล้วว่าเป็นอสม.แต่ท่านยังไม่ได้ส่งข้อมูลอัปเดตมาที่กรมสนับสนุน รีบนะฮะเพราะไม่งั้นถ้าเกิดเขาเสียชีวิตช่วงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นประเด็นเยอะเลยทั้งที่เขามีใบสมัครถึงเราแล้วแต่ยังเข้าระบบไม่ได้สาเหตุเพราะไม่มีชื่ออยู่ในไทย PSC การมีชื่ออยู่ในไทย PSC ไม่ยากเลยครับ ขอเพียงจังหวัดส่งชื่อมาที่กรมสนับสนุนกรมสนับสนุนก็จะขึ้นระบบให้วันนี้สมาคมก็ไปช่วยทำเยอะเพื่อให้พวกเราได้มีสิทธิ์นะครับ อีกอันหนึ่งครับเลขบัญชีที่ท่านให้เราไม่ใช่เป็นเลขบัญชีธกส.เป็นบัญชีธนาคารอื่น ซึ่งตรงนี้จะทำให้เราไม่สามารถหักเงินได้เพราะเราใช้วิธีหักเงินค่าป่วยการรายเดือนของพี่น้องอสม.ถ้าเลขบัญชีไม่ใช่ธกส.เราไม่สามารถหักเงินได้เพราะตรงนี้ความเป็นสมาชิกของท่าน ก็จะยังไม่เกิด เราจะใช้เลขบัญชีอื่นได้ ในกรณีที่เป็นทายาทเท่านั้นทายาทที่จะรับผลประโยชน์ใช้เลขบัญชีของธนาคารอื่นได้ แต่ถ้าใช้บัญชีธนาคารอื่นท่านต้องเสียค่าธรรมเนียมแต่ถ้าท่านทายาทเป็นบัญชีธกส.ไม่เสียค่าธรรมเนียมเช่นกัน อันนี้คือข้อดีนะครับอันนี้ต้องรีบนะฮะ ไปเปลี่ยนเลขบัญชี ให้กับธกส.ในการหักเงินส่งไปให้ท่าน แล้วก็ส่งสำเนาเลขบัญชีมาที่ สมาคม เมื่อสมาคมได้รับแล้วก็จะจัดการให้นะครับแล้วจะเอาเข้ากรรมการ ท่านคิดดูสิครับพอเข้ากรรมการแล้วกรรมการประชุมทุกวันที่5หลังจากกรรมการรับรองแล้วอีก30วันความเป็นสมาชิกถึงจะสมบูรณ์ต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องรีบ มีอีก 5,000 กว่าคน ที่ความเป็นสมาชิกยังไม่สมบูรณ์ กลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากใบสมัคร เติมไม่ครบ เติมไม่สมบูรณ์ เครื่องมันไม่รับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังส่งกลับไปให้ผู้รับผิดชอบ เติมให้สมบูรณ์ ก็ฝากนะครับ ถ้าสมาคมส่งอะไรไปแล้ว รบกวนท่านนะครับ ช่วยบริการให้กับพี่น้องอสมรีบส่งกลับมา เพราะว่าเราเอาเข้ากรรมการแค่เดือนละครั้ง หลังจากวันที่ 5 ไปแล้วท่านต้องรออีกเดือนหนึ่ง เพราะเราจะประชุมกรรมการมากๆก็ไม่ได้ เพราะกรรมการหลายท่านก็มีภารกิจ กรรมการมีทั้งหมด 25 คน เป็นพี่น้องอสมเสีย 18 คน เป็นข้าราชการ 7 คน เพราะฉะนั้นเราจะให้ความสำคัญกับอสมเยอะ และอสมส่วนใหญ่ก็มาจากต่างจังหวัด ที่เป็นกรรมการ เราจะเรียกประชุมแต่ละครั้งก็ค่อนข้างลำบาก
เป็นยังไงบ้างคะ ฟังจบแล้วก็คงจะเข้าใจนะคะว่า ท่านที่เป็นสมาชิกยังไม่สมบูรณ์ หรือท่านที่คิดจะสมัครจะต้องทำอะไรบ้าง มีปัญหาอะไรเราจะได้ปิดรอยรั่วตรงนั้นนะคะ รวมทั้งคุณหมอในรพ.สต.ด้วยนะคะ คุณหมอผู้ดูแลอสม.ทั้งหลายก็ต้องไปจัดการในเรื่องของการขึ้นทะเบียนให้อสม.อยู่ในระบบไทย PSC ด้วยเพื่อให้อสม.ของเราได้รับผลประโยชน์สูงสุดค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนกันสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ